แค่นี้ก่อน เดี๋ยวกระดิ่งนี้ก่อน
ครับ สวัสดีครับ นะครับเรามาดูกันเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับนะครับเหรียญในรัชกาลที่เก้าที่มีความเกี่ยวข้องกับตาสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ตาแรกเลยนะครับก็คือตาแผ่นดินนะครับตาแผ่นดินนะครับ ในเหรียญของรัชกาลที่เก้าใน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับจะใช้ยังใช้ตาแผ่นดินที่นะครับออกแบบโดยกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ มาเปลี่ยนแปลงในปี สองพันห้าร้อย นะครับได้มีการออกแบบนะครับ ตานะครับ เป็นตาแผ่นดินนะครับ ออกแบบโดยนะครับกรมศิลปากรนะครับ โดยนะครับ ยึดเอานะครับ ตาแผ่นดินสยามนะครับในรัชกาลที่ห้านะครับซึ่งออกแบบโดยกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับมาเป็นแบบนะครับ ในการ ทำตาแผ่นดินนะครับ ในปี สองพันห้า นะครับ ซึ่งนะครับ เราจะปรากฏเห็นนะครับ ในเหรียญนะครับที่ออกที่เป็นการออกแบบตาแผ่นดินใหม่นะครับ กับในเหรียญที่ยังเป็นตาแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับในปี สองพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งนะครับ ที่ได้ออกแบบนะครับเป็นรูปแบบตาแผ่นดินนะครับในปี สองพันห้า นั้นนะครับ จะพบเห็นได้อยู่นะครับในสามชนิดราคานะครับก็คือชนิดราคา นะครับยี่สิบห้าสตางค์นะครับชนิดราคาห้าสิบสตางค์และก็ชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ นะครับ ซึ่งนะครับ รูปแบบก็ จะยึดเอา จากมาจากตาแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับซึ่งปรากฏอยู่ในเหรียญ นะครับ ตาแผ่นดินนะครับในรศหนึ่งสองหกนะครับชนิดราคาบาทหนึ่งของรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งนะครับจะมีการแก้ไขนะครับตรงบริเวณตรงกลางนะครับให้เป็นตาอาร์มนะครับ เนื่องจากนะครับตาแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่ห้านั้นนะครับตรงตาอาร์มนะครับ จะมีความหมายนะครับจะเป็นสามช่องนะครับช่องแรกช้างสามเสียนนั้นจะเป็นหมายถึงสยามเหนือสยามกลางและสยามใต้นะครับ อีกช่องหนึ่งจะเป็นรูปช้างนั้นจะหมายถึงสยามรัฐนะครับ อีกช่องหนึ่งจะเป็นรูปกริดไขว้กันนะครับจะเป็นความหมายถึง มาลายูนะครับประเทศเมืองประเทศสลาดนะครับของ สยามนะครับใน ช่วงระยะเวลานั้นครับสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ พอมาเปลี่ยนแปลงนะครับมีการแก้ไขนะครับโดยช่างของกรมศิลปากรนะครับได้ออกแบบเป็นเหรียญแบบนะครับ ในเหรียญห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์และเหรียญหนึ่งบาทเนื้อเงินนะครับตาแผ่นดินไทยนะครับ และต่อมานะครับ ปีพศสองพัน ห้าร้อยหกนะครับ ได้มีการออกแบบอีกนะครับเป็นตาพระราชลัญจกรนะครับตาประจำพระองค์ในรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งนะครับจะพบเห็นอยู่ในเหรียญนะครับเหรียญ เหรียญประเภท Burnish coin นะครับเป็นเหรียญพิเศษนะครับที่พิเศษนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ เหรียญชนิดนี้จะสังเกตได้ง่ายก็คือนะครับผิวจะมีความ แวววาวเงาเหมือนเหรียญขัดเงานะครับแต่ไม่ใช่เหรียญขัดเงานะครับ พื้นเหรียญจะมีลักษณะด้านนะครับ เหมือนเหรียญพ่นทรายนะครับ นะครับเนื่องจากเป็นเหรียญที่นะครับ สร้างมาจากวัสดุนะครับพิเศษนะครับใช้วัสดุที่มีความบริสุทธิ์สูงนะครับแล้วก็ การออกแบบนะครับการ ตีประทับการปั๊มเหรียญนะครับ จะ ประทับหรือปั๊มเหรียญให้เกิด ทำให้เหรียญเกิดความ คมชัดนะครับคมชัดมากกว่าเหรียญปกตินะครับ ซึ่งนะครับ จะเริ่มการสร้างเหรียญแบบชนิดพิเศษ Burnish coin นั้นนะครับจะเริ่มสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับซึ่ง เหรียญแรกก็จะเป็นเหรียญเสด็จนิวัตรพระนครนะครับเนื้อเงินนะครับ และ เหรียญชนิดที่สองก็เป็นเหรียญยี่สิบบาทนะครับ ครบสามรอบนะครับ และก็ชนิดที่สามก็คือเหรียญ หนึ่งบาทนี่แหละครับ และเหรียญต่อมานะครับที่ นะครับมีการจัดสร้างขึ้นนะครับก็คือเหรียญตรา ครุฑนะครับซึ่งนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้นะครับ มีการทำเหรียญชนิดพิเศษก็คือเหรียญ Burnish coin คือเหรียญครุฑนี้นะครับขึ้นนะครับ เป็นเนื้อเงินเคลือบคิวโปนิกเกิลนะครับเป็นการออกแบบนะครับพระราชลัญจกรครุฑนะครับตาประจำรัชกาลที่เก้านะครับขึ้นนะครับขึ้นใหม่นะครับ ซึ่งตาครุฑเดิมนะครับก็มีการใช้กันมาตั้งแต่รัชกาลที่หกถึงรัชกาลที่แปดนะครับ จึงมีการออกแบบขึ้นใหม่นะครับโดยผู้ออกแบบนะครับ ตาครุฑคือ นางสาวปานีครับดีคล้ายวงนะครับ นางสาวปานีคล้ายเชื้อวงนะครับเป็นช่างของกรมศิลปากรนะครับ และ เหรียญ Burnish coin นะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญเป็นมีความมาตรฐานเทียบเท่านะครับกับเงิน นะครับของโซนยุโรปและอเมริกานะครับเพราะเป็นเหรียญที่สร้างมาจากเนื้อเงินนะครับ ถ้าเป็นเหรียญครุฑแบบหมุนเวียนธรรมดานะครับนี่ครับอย่างที่ภาพที่ท่านเห็นนี้นะครับจะเป็นเนื้อดีบุชุบนิกเกิลนะครับ หรือไม่งั้นก็เป็นทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ นะครับท่านต้องเข้าใจจุดนี้คือลักษณะของเหรียญนะครับจะแตกต่างกันกับเหรียญแบบ ชนิดพิเศษ แตกต่างกัน ไม่มากนะครับแต่ ที่แตกต่างกันได้เห็นได้ชัดก็คือโลหะวัสดุที่ใช้สร้างและก็ ความคมชัดของ พิมพ์นะครับจะแตกต่างกันมากนะครับ นะครับ ท่านดูเหรียญ หนึ่งบาทครุฑนะครับแบบธรรมดานี้นะครับซึ่งเราเข้าใจผิดที่คนไม่เราไม่เคยเห็นนะครับในเหรียญที่ที่เป็น Burnish coin นะครับเหรียญพิเศษนะครับ ให้เราสังเกตให้ดีนะครับมันจะแตกต่างกันนะครับ แล้วเหรียญ ต่อไปนะครับที่เป็นตานะครับนี่เป็นตาพระราชลัญจกรนะครับ ในเหรียญมหามิ่งมงคลเฉลิมพลพระชนมพรรษาหกสิบปีนะครับ นะครับในเหรียญสองบาทนะครับ ซึ่งนะครับในเหรียญสองบาทนี้นะครับในเหรียญแบบปกตินะครับ จะนะครับจะผลิตมาจำนวนนะครับ ในชนิดปกติก็คือสิบล้านเหรียญนะครับ แต่ในเหรียญจะมีเหรียญชนิดที่เป็นแบบพิเศษหรือ Burnish coin นี้นะครับ จำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ในเหรียญสองบาทนะครับ ลักษณะก็เหมือนกับที่ผมบอกนะครับท่านสังเกตความคมชัดของของเหรียญนะครับ แล้วก็สังเกตบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับจะเป็นผิวด้านนะครับแต่แวววาวนะครับ ผิวด้านแต่แวววาวนะครับ ซึ่งในเหรียญสองบาทนะครับ ปีสองห้าสามศูนย์นี้นะครับจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเคลือบด้วยคิวโปนิกเกิลทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ นะครับเนื้อทองแดงบริสุทธิ์นะครับเคลือบด้วยคิวโปนิกเกิลทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญชนิดพิเศษ Burnish coin นี้จำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับจากจำนวนการสร้างสิบล้านเหรียญนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับลองนะครับ ค้นคว้าหาลองดูนะครับถ้าเจอแบบที่ผมว่านี้นะครับ ให้สังเกตพื้นเหรียญนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็กรุณากดไลค์กดติดตามให้ด้วย